แต่แด
ใคร
นอยู่เชียงใหม่แล้วยังไม่เคยมาเล่นเครื่องเล่นที่นี่บ้าง
ที่นี่คือ Jungle Adventure Park
ที่เนี่ยเขาเป็นสวนสนุกในเชียงใหม่ที่มีเครื่องเล่นหลากหลายรูปแบบเลย เดี๋ยวนี้แต่จะพาทุกคนไปดูค่ะว่าเขามีเครื่องเล่นอะไรบ้าง มาถึงแล้วก็เข้าไปซื้อตั๋วก่อนเลยค่ะที่ด้านใน
ถ้าอยาก
เล่นทุกอันแนะนำให้ซื้อตั๋วแบบ one day pass ไปเลยนี่ก็คือ
อันนี้
one day pass สายสีส้มเล่นได้ทุกอย่างยกเว้น surfboard ส่วนอันนี้เล่นได้ทุกอย่าง surfboard ก็เล่นได้
พอ
ซื้อตั๋วเสร็จแล้วก็เข้าไปข้างในกัน ที่นี่นอกจากเขาจะมีเครื่องเล่นแล้วเขายังมีรีสอร์ทด้วยนะก็มีร้านอาหารคาเฟ่ด้านในด้วยส่วนอาหารที่นี่ก็คือหน้าตาดีสมราคามากแนะนำเลยคืออันนี้ค่ะขาหมูเยอรมันจะบอกว่าอร่อยอ่ะนี่คือกะเพราหมูกรอบจะบอกว่าหมูชิ้นใหญ่ฉ่ำมากแม่กินเสร็จแล้วก็ไปค่ะไปเล่นเครื่องเล่นกันเครื่องเล่นแรกอันนี้ก็คือโกคาร์ทนี่คือ
ที่ แล้ว ส่วน ที่แนะ ส่วนอันนี้ พอ และ อัน
feel เหมือนรถแข่งในสนามเลยอะวนไปจนกว่าจะครบเวลาเครื่องเล่นถัดมาก็คืออันนี้มันว่ารถไฟเหาะแฮร์รี่พอตเตอร์จริงๆแล้วมันชื่อว่า
ขับ แล้ว แต่เรียก แต่
Coaster Cart บอกว่ามันมากใช้เวลาแค่หนึ่งนาที
จะ
แต่เป็นหนึ่งนาทีที่เจ็บคอมากรู้สึกว่าแหกปากไม่หยุดใจก็คือโทรศัพท์ที่ถ่ายคลิปนี้ห้ามบินก็พอแล้วก็ไปต่อกันที่เครื่องเล่นนี้ชื่อว่าสไลเดอร์นี่คือสูงมากเวอร์ไม่กล้าเล่นก็เลยส่งตัวแทนไปให้เรานั่งในห่วงยางแบบนี้แล้วก็ปล่อยเราไหลลงมานี่ตอน
ที ใน เสร็จ น้อง อัน เขาจะ แล้ว อัน
slow motion คือหน้าฮามากอะต่อไปก็คือสถานีนี้ค่ะ
ต่อ
เรียกว่าสถานี zipline ที่จะเล่นเลยก็ต้องใส่อุปกรณ์
ก่อน
safety ก่อนก็เริ่มเล่นได้จริงสถานีนี้เหมือนเราเข้าค่ายลูกเสือเลยอะจะมีแต่ละด่านให้เราผจญภัยถึงด้านบนก็คือทุลักทุเลมากแต่ชอบตอนนี้มากเลยอะตอนโรยตัวลงมารู้สึกเหมือนตัวเองเป็นนาตาชาโรมานอฟจริงตอนแรกก็กล้าๆกลัวๆนะ
แล้ว เอา เขา กว่าจะ และ เอา
แต่ตอนนี้คือไม่กลัวละพร้อมโดดมากค่ะตอนนี้เครื่องเล่นนี้เด็กก็เล่นได้นะจะมีเจ้าหน้าที่คอย
พ แล้ว เขาจะ
safety ใกล้แบบนี้เลยอีกหนึ่งอย่างที่ประทับใจที่นี่คือเจ้าหน้าที่
และ
friendly มากให้คำแนะนำดี
ให้
friendly ดีทำให้เราไม่กลัวเลยอะ zipline ที่แบบ
เป็น
chill มากส่วนคลิปต่อไปนี้แต่ฝากกล้องไว้ที่แฟนค่ะ
ส่วน
มันถ่ายอะไรของมันก็ไม่รู้เวียนหัวมากอันนี้คือ
ส่วน
zipline ด่านสุดท้ายแล้วก็โรยตัวลงมาอย่างสวยงามยังนะยังไม่จบยังมีเครื่องเล่นอื่นอีกเล่นก็จะเปลี่ยนอุปกรณ์
อืม ก่อน
safety นิดหน่อยแล้วก็จะพาเราไปห้อยอยู่ข้างบนนี้ก็ดึงขึ้นไปสูงๆแล้วก็ปล่อยลงมาแบบนี้เครื่องเล่นอันนี้น้องชื่อว่า
เสร็จ แล้ว เครื่องเล่น
Giant Swing นะเผื่อใครจะมาเล่นกัน แล้วสุดท้ายนี้คือ
อืม
signature ของที่นี่เลยนะชื่อว่า
น้อง
Jungle Surf House Plus ดูพี่เขาเล่นก็เหมือนจะง่ายนะขอบอกว่ามันไม่ง่ายเลยจ้าเล่นพี่เขาก็จะสอนเราก่อนแล้วก็จะทำให้ดูนั้นก็จะให้เราทำตามตอนแรกก็จะให้เรานอนก่อนเบาๆนั้นก็เริ่มคุกเข่าแล้วจ้ามาก็เริ่มยืนนะ
นะ ก่อน จาก ขั้น จาก ต่อ
เป็นการฝึกทรงตัวแรกก็เหมือนจะได้
ตอน
แต่พอยืนไปยืนมาก็คือแบบเฮี้ยเบ้อหลายรอบมากนี่แต่ก็แอบได้อยู่นะ
นี้
ได้สองวิส่วนคนนี้ถือเชือกแล้วทรงดีนี่คือพี่สาวของฉันนางเหมือนรำมวยจีนมาก
ส่วน ส่วน
ดูสภาพตอนแรกบอกไม่เล่นไม่เล่นตอนนี้คือเล่นไม่หยุด
และ แต่
ใครอยากจะมาทำกิจกรรม adventure นะแต่แนะนำที่เลยสนุกมากก็แนะนำซื้อตั๋ว
และ
one day pass ก็คือเล่นได้ทั้งวัน ขอย้ำอีกครั้งว่าที่นี่คือ
แล้ว
Jungle Adventure Park
พิกัด
อยู่ที่บ้านถวายอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่สนใจก็ลองทักสอบถามเพจดูได้ค่ะ
ใคร